ที่เราจะเข้าไปกราบเนี่ยแล้วก็ดิ่งไปถึงหน้าองค์พระหลวงพ่อเลย
ประตูนี้
ประตูนี้ทางทิศเหนือทางนี้นี่ที่ตะวันออกเฉียงเหนือว่างั้นนะ เฉียงเหนือไปหน่อยนึงเพราะว่าทางนี้คือเมืองเชียงแสนไง ก็ก้อนอิฐนี้ก็ประมาณสัก800 ปี ใหญ่มาก
คนนี้ที่เอาไปพิสูจน์
ที่ไปพิสูจน์ว่า 1,200 ปี คือมุม เหลี่ยมต่างๆของพระธาตุที่เราขุดเจอ ต่อไปลูกหลานเราเนี่ยจะได้รู้เลยว่าลวดลายพวกนี้ มาจากสมัยตั้งแต่ 1,200 ปีมาแล้ว นี่คือยอดเจดีย์ที่ขุดได้จากใต้ดิน นี่คือเหลี่ยมที่ขึ้นไป แล้วก็จะเป็นเหลี่ยมตรงนี้ เหลี่ยมตรงนี้แล้วขึ้นไปคือไอ้นี่ก็จะถึงยอดเลยไงเหลี่ยมอันนี้คือเหลี่ยม
เหลี่ยมมุมของเจดีย์
เหลี่ยมมุมของเจดีย์ เนี่ยนี่ก็คือเหลี่ยมพัดเนี่ยเหลี่ยม เนี่ยเหลี่ยมเนี่ยนี่คือปูนนะ ปูนเหลี่ยม นี่ที่หักลงมา นี่เป็นปูนที่หักลงมา นี่ตัวนี้จะเห็นชัดกว่า นี่จะเป็นมุมขึ้นละ ยังไม่ได้เป็นฐานสี่เหลี่ยมยังหรือว่าเป็นฐานกลมๆทั่วไปอย่างที่ เป็นพวกพระธาตุหรือเจดีย์ของสมัยล้านนาเรานะ อันนี้ก็เป็นย่อมุมละย่อมุมขึ้นไปจะสูงละ ก็ก้อนอิฐนี้ก็ประมาณสัก800 ปี ที่เขามาสร้างครอบองค์พระโบราณพระใหญ่ๆที่เราเห็นชัดที่สุด ที่ว่าสมัยเมื่อก่อนที่ว่าบอกว่า 1,200 ปี 1,200 ปีมีสันนิษฐานก็คือ อิฐตัวนี้ อิฐก้อนนี้ก้อนเดียว อิฐก้อนนี้ก้อนเดียว ใหญ่มาก
คนนี้ที่เอาไปพิสูจน์
ที่ไปพิสูจน์ว่า 1,200 ปี เพราะอยู่ข้างฐานข้างเป็นฐานอยู่ข้างล่าง
ไอ้ก้อนทรงใหญ่ขนาดนี้มันต้องมีบล็อกมีวิธีสร้างอะไร
โอ้โห อันนี้นี่คือ เป็นแบบของชาวบ้านที่เขามีความเลื่อมใสศรัทธาที่เขาสร้างมาเพื่อเอามาถวาย อันนี้ก็คืออันนี้คือ คือมุม เหลี่ยมต่างๆของพระธาตุที่เราขุดเจอ นี่เหลี่ยมของพระธาตุที่เราขุดเจอ ถึงแล้วเอาจำลองตัวเนี้ย มาสร้างให้เป็นเสา ลวดลายแล้วก็ดอกไม้ต่างๆที่เอามาเนี่ย เอาจะมาให้เขาให้ทาง ช่าง ลักษณะของ ลวดลายเดิม ลวดลายเดิมที่เราขุดได้ เดี๋ยวจะพาไปดูที่พิพิธภัณฑ์วัตถุโบราณว่าลวดลายต่างๆเนี่ยเขาว่าดอกแก้วเนี่ย มันเป็นมาลักษณะ จากตัวเดิมแล้วก็เอามา ต่อไปลูกหลานเราเนี่ยจะได้รู้เลยว่าลวดลายพวกนี้ มาจากสมัยตั้งแต่ 1,200 ปีมาแล้ว ลวดลายต่างๆนี้เขาบอกว่าเป็นสันประสัก ลวดลายต่างๆนี่ แล้วก็วิสุงสีมาเนี่ยวิสุงสีมาที่ขุดได้แถวเนี้ย ก็จะเป็นวิสุงสีมาแบบ เดิมๆสมัยเมื่อก่อน ที่เป็นสัญลักษณ์ไว้ เป็นยอดของ กำแพงแก้วยอดของซุ้มกำแพงแก้ว ที่หักโค่นลงไป อันนี้คือยอดเจดีย์ นี่คือยอดเจดีย์ที่ขุดได้จากใต้ดินที่อาตมาคุยเมื่อกี้ว่า หักไปทางทิศตะวันออก ใหญ่มากฐานองค์พระเนี่ยจะไม่มีฐานบัวคว่ำบัวหงายหรือว่าเป็นฐานดอกบัวฐานอะไรนะจะเป็นอิฐเรียงธรรมดา เป็นอิฐเรียงธรรมดาแต่นี่ทางกรมศิลป์เขาบอกว่า ชาวบ้านชอบเอาธูปเอาเทียนเนี่ย มาปักมากราบขอพรสักการะเนี่ยแล้วก็เทียนนี่ก็กลายเป็นตัวเคลือบทำให้ความชื้นจากทางพื้นดินเนี่ยขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ก็เลยไปขึ้นที่องค์หลวงพ่อ ตอนนั้นหลวงพ่อนี่เป็นสีเขียวเลยนะ <laughs> เป็นตะไคร้เลย ตะไคร้จับเลยเลยเอามาเลยมาบูรณะใหม่ บูรณะใหม่แล้วก็ทำช่องทำอะไรนี่กรมศิลปากรก็เลยมาปูกระเบื้องแล้วก็มา ขุดร่องแล้วก็ขุด ความชื้นให้มันระบายออกมาเป็นจุดเป็นจุดนี้ได้ ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็มีกรมศิลปากร มาช่วยบูรณะอยู่ครั้งเดียวแค่นั้นเองตั้งแต่นั้นมานอกนั้นนี่ ทางวัดคืออาตมาจะเป็นคนสร้างหมด คือก็จะกรุดกร่อนเป็นอย่างเงี้ยกรุดกร่อนอย่างเงี้ย เพราะว่าปูนเนี่ยเป็นปูนต่ำปูนโบราณ ปูนโบราณที่เขาใช้เอาหิน จากบนเขามาแล้วก็เอามาบดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา พวกยางไม้ ต่างๆยางของชาวบ้านทั่วๆไปยางขนุนบ้างยางมะม่วงบ้างยางอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันเมื่อก่อนมันไม่มียางมะตอยหรือว่ายางพาราเขาเอามามิกกันแล้วก็เอามาปั้นเป็นองค์พระพอนานข้าวเนี่ยพอเจอแล้วก็ชาวบ้านก็มางานประเพณี ทุกวันวิสาขบูชาชาวบ้านก็จะมาส่งน้ำ โดยใช้น้ำขมิ้นส้มปล่อย น้ำขมิ้นส้มปล่อยเนี่ยมันจะไปกลัด เอาปูนเก่าออกก็เลยเคลือบ ให้กรมศิลปากรเนี่ยช่วยเคลือบขึ้น เคลือบเพื่อไม่ให้ น้ำเข้าซึมเข้าไปข้างใน ทางกรมศิลป์บอกว่า พระที่เป็นพระอิฐถือปูนพระอิฐถือปูนที่สมบูรณ์ที่สุดที่ไม่หักไม่กร่อนหรือว่าไม่หัก ไม่ชำรุดทรุดโทรมไปเนี่ยก็คือองค์เนี้ยคือขุดได้แล้วก็สมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยไม่หักไม่เคยเอาแขนมาต่อแล้วก็เอา เศียรมาตั้งไว้อย่างนี้ไม่มี และแม้แต่พระพักตร์แม้แต่นิ้วขององค์ของท่านเนี่ยไม่หัก ไม่หัก ไม่เสียหายอะไรเลย แต่ว่าด้วยกาลเวลามันก็จะตรึกก่อนไปบ้างผิวจนผิวได้จะเป็นขรุขระบ้างก็เอามา ลูบเอาปูนโบราณที่กรมศิลป์เขามาบูรณะให้ก็ให้ ดูดีขึ้นมา ในประวัติของวัดโบราณเวียงเดิมแห่งนี้ เป็นวัด เก่าหรือว่าวัดร้าง มาก่อนจากสมัยเชียงแสน แล้วก็มาตั้งวัด ขึ้นมาใหม่ในปี 2515 โดยวัดนี้เมื่อก่อนจะเป็น ป่าแล้วก็จะเป็นที่ ปลูกข้าวเป็นที่ทำสวน ของชาวบ้านทั่วไป แต่มีจอมปลวกอยู่จอมปลวกหนึ่งก็คือจอมปลวกนี้ ก็เป็นจอมปลวกขนาดใหญ่ใหญ่มาก แล้วก็ ทางผู้ใหญ่บ้านมี นายวงมโนวัน เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านเวียงเดิม ได้รับคำสั่งจากทางอำเภอว่าให้พัฒนาถนนหนทางที่มันเป็นชำรุด ทรุดโทรมเมื่อก่อนไม่มีลาดยาง ก็เป็นถนนขรุขระ ก็เลย หา ดินแล้วก็อิฐนี้ไปถม แล้วก็ ให้ชาวบ้านมาขุด เอาพื้นเอาจอมปลวกนี้ ไปใส่ถนน พอขุดได้วันหนึ่ง ตอนเย็นประมาณสัก5 โมง ก็ เจอองค์หลวงพ่อพระโบราณองค์พระณปัจจุบันนี้น่าตั้งอยู่ตรงนี้ ก็ขุดมาตั้งแต่ทางทิศตะวันตกมาก่อนก็มาเจอไหล่ซ้ายขององค์ท่าน แล้ว ก็เลยช่วยกันขุดดูจนเห็นเป็นพระพุทธรูป ในปัจจุบันนี้ พระพุทธรูปนี้มีความ กว้าง อยู่73 นิ้วความสูงอยู่83 นิ้ว เป็น ลักษณะเป็นอิฐถือปูน สิงห์หนึ่ง รุ่นเชียงแสน ปรางมารวิชัย ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่สมบูรณ์ที่สุดที่เป็นอิฐถือปูน ในจังหวัดเชียงรายที่ไม่สำรุดทรุดโทรมก็ว่าได้ ความเชื่อของ คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็เลย มีปรารภกันที่จะตั้งวัด เมื่อก่อนวัดอยู่ที่ข้างนอกนู้นสร้างได้3 ปีแต่พอขุดเจอ องค์หลวงพ่อพระโบราณนี้แล้วก็เลย ย้ายวัดจากวัดเดิมมาอยู่ณวัดนี้เมื่อปี 2515 เป็นต้นมา ในการที่คณะศรัทธาญาติโยมได้มา กราบไหว้สักการะขอพร ก็มี ความ ศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อ ที่เขา ได้ ร่ำลือกันมาเป็นทอดๆว่า หลวงพ่อช่วยเมตตาในการที่จะให้ ความสำเร็จต่างๆที่จะขอ โดยการมากราบมาขอพรมาขอความ โชคดีในเรื่องของการงานการเงินและก็การ สอบ ต่างๆเนี่ยให้บรรจุอะไรต่างๆหรือการย้ายต่างๆเนี่ยในข้าราชการเนี่ย มาได้ตลอด เพราะก็ถือว่า มีผ้าป่ามาถวาย เพื่อแก้บนแก้คำ สัจวาจาที่ลั่นไว้กับหลวงพ่อ แต่เรื่อง ความโชคหรือว่าการเสี่ยงดวงต่างๆนั้น ตั้งแต่อาตมามาอยู่ที่นี่ได้25 พรรษาเนี่ยยังไม่เคยเห็นใครได้นะ เพราะว่า หลวงพ่อ ไม่สนับสนุนในการ เล่นในเรื่องการพนัน องค์พระโบราณนี้ได้ ตั้งแล้วก็ได้อยู่ณจุดนี้ตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันไม่ได้ย้ายไปไหน และยังมีอิฐที่ไว้เป็นหลักฐานว่า ได้ขุดจากใน เจดีย์องค์นี้ นะเจดีย์องค์นี้จะเป็นเจดีย์ที่สูงใหญ่มาก ทางนักโบราณคดีเขาสันนิษฐานว่า ลักษณะของเจดีย์นี้ เหมือนกับ ของเจดีย์วัด สันป่าสักจะสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พระพุทธรูป องค์หลวงพ่อพระโบราณเวียงเดิมนี้ จะหันหน้าไปทางทิศเหนือ ไปหันหน้าไปทางทิศเหนือ เพราะ เมื่อสมัยเมื่อก่อน การคมนาคม ไม่สะดวก แล้วก็ระบบ แผนที่ต่างๆนี้ ไม่มี ชาวบ้าน ก็เลยเอาการสร้างวัด ให้หันหน้าไปทางเมืองหลวงก็คือเมืองเชียงแสน จะมีพระที่หันหน้าไปทางเชียงแสนมีอยู่สององค์ ในบริเวณของตำบลเวียงเหนือก็คือ หลวงพ่อพระโบราณเวียงเดิมแล้วก็พุทธสถานพระเจ้ากือนาหลวงพ่อใหญ่พระเจ้ากือนา จะมีลักษณะเหมือนกันคล้ายกัน เป็นฝีมือของช่างหลวงสมัยเชียงแสน ถ้ายองจากข้างนอกที่เราจะเข้าไปกราบเนี่ยแล้วก็ดิ่งไปถึงหน้าองค์พระหลวงพ่อเลย
ประตูนี้
ประตูนี้คือเขาเรียกว่าประตูมีอยู่3ด้านเขาเรียกว่า
เข้าไปก็จะดิ่งลง
กำแพงปิดกำแพงปิดก็คือข้างหลังปิด ไม่รั่วมีจะมีอยู่3ด้านก็คือ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านซ้ายกับด้านขวาข้างหลังไม่มี เสาสมัยเมื่อก่อนจะเป็นเสาอย่างนี้
มุมนั้นใช่ไหมหลวงพ่อ
มุมตรงนี้เนี่ย
อ๋อนี่คือเสา
เป็นเสา กำแพงแก้วเสา
ซุ้มประตูอ๋อเสากำแพงแก้ว
ใช่ มันเป็นทางทิศเหนือทางทิศเหนือทางนี้นี่บ้านทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือว่างั้นนะ เฉียงเหนือไปหน่อยนึงเพราะว่าทางนี้คือเมืองเชียงแสนไง เมืองเชียงแสน
โอ้นี่สวยมากครับด้านนี้ด้านซุ้มประตู ด้านขวา
ใช่
แล้วก็มาอีกทางหนึ่งก็เป็น ด้านซ้าย แล้วตรงกลางเป็นทางเดินเนาะหลวงพ่อเนาะ
ทางเดินทางเดิน
ตรงกลางเป็นทางเดินแล้วก็
เมื่อก่อนยังซุ้มดีอยู่เลยแต่
พอเดินเข้าไปเนี่ย
ใช่
จะตรงองค์พระพอดีเป๊ะเลยเหมือนองค์พระหันมามองตรงประตูนี้พอดี
ใช่ การขุดพระโบราณเวียงเดิมนี้ขุดได้เมื่อวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2515 จากนั้นมาเราก็ เลยสร้าง อาคารจตุรมุข ครอบไว้ เพื่อให้ คณะสัตยาญาโยมทั้งหลายได้มากราบสักการะบูชา แล้วก็ เพื่อความสะดวกในการที่ท่านทั้งหลายจะได้มาขอโชคขอพรกับ องค์หลวงพ่อพระโบราณเวียงเดิมเจริญพร